สวัสดีค่ะลูกค้าพบกันช่วง บ่ายๆค่ะ ของวันที่ 25 เมษายน 2565 ค่ะ วันนี้แม่ค้าจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมวิดีโอการทำงานของรถไถYanmar 352T LX ปี54ค่ะ ดันแบบดุๆเลยค่ะลูกค้าดันแบบดุๆเลยค่ะ แบบเต็มๆใบไปเลย สวยค่ะ Yanmar คันนี้สวยมากค่ะลูกค้าเป็นรุ่น Yanmar EF 352 TLX รุ่นท็อปค่ะ เป็นรถปี54เล่มเอกสารครบค่ะลูกค้าคันนี้ เสียงนิ่มค่ะ Yanmar คันนี้แม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 199,000 บาทค่ะลูกค้า 199,000 บาทค่ะ อุปกรณ์2ชิ้นค่ะเป็นมีดดันหน้าผานพวนค่ะ เล่มเอกสารครบเลย ในราคา 199,000 บาทนะคะ พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้สวยๆค่ะลูกค้า พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ ค่ะ ลูกค้าสนใจรถไถYanmar 352T LX ปี54คันนี้สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 098-2601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะลูกค้าเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมาเช็ครถสั่งจองรถไถออนไลน์ได้ค่ะ มัดจำขั้นต่ำก็ 10,000 บาทค่ะ ทางร้านเก็บงานให้ก็ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกไปเลย พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ลูกค้าค่ะ ทางร้านก็จะเช็ค จุดรั่วซึมซีลสีล้อลูกหมากลูกปืนค่ะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบกกองเช็คระดับน้ำมันไฮค่ะ เช็คระบบไฟค่ะลูกค้า เช็คจุดรั่วซึมให้ แล้วก็เก็บสีเป็นบางจุดค่ะ เก็บงานสีเป็นบางจุดหรือว่า ลูกค้าท่านใดชอบสีเดิมๆก็ได้ค่ะ ลูกค้าชอบสีเดิมๆได้ค่ะ คันนี้ได้หลังคาใหม่ค่ะ แล้วก็เบาะใหม่ ล้อคู่หน้าใหม่ค่ะ ยางหลังก็สวยค่ะลูกค้าประมาณ 70-75% เลยค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการรีวิวรถไถYanmar 35 แรงม้าเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้ามีรถไถเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวแม่ค้าจะอัปเดตให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ